สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำเมนูผัดผักรวมใส่สันคอหมูนะคะ ผักของเราวันนี้จะมีกวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักบุ้งจีน แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย ก็คือเราจะใช้น้ำมันหมูที่เราเจียวเองนะคะ เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ โอ้โห ทุกคนมันใช้ได้นานเหมือนกันนะ เก็บได้นาน แล้วมันก็หอมนะคะ เวลาทำกับข้าวตั้งกระทะให้เดือดใส่น้ำมันหมูลงไป หลังจากนั้นเจียวกระเทียมค่ะทุกคนมันหอมคลุ้งมากเลยค่ะ ตอนนี้หลังจากกระเทียมเริ่มเหลืองนิดๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่สันคอหมูลงไป เราก็จะผัดสันคอหมูนะคะ ให้มันสุกก่อนนะคะ ทุกคนสุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดี๋ยวเราผัดตอนใส่ผักต่อ เดี๋ยวมันก็สุกค่ะทุกคน นี่นะคะ เราไม่ได้หมักไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทุกคน คือเอ่อ ก็ผัดแบบบ้านๆแบบเรานี่แหละค่ะ ผัดแบบง่ายๆที่เมื่อหิวแล้วเราทำได้เลยเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เหมือนจะ healthy นะ ก็ healthy อยู่นะทุกคน อ่า เพราะว่ากินผัก เอ่อ กากใยเยอะค่ะ เออ นี่ หลังจากเราผัดหมูสุกประมาณเท่านี้นะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ก่อนอื่น นี่เลย เห็ดเข็มทองนะคะทุกคน ผักกาดขาว แล้วก็ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เรา เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ผักจุกๆไปเลยหมูนิดเดียวเอง โฟกัสที่ผักเนาะ ไม่ได้โฟกัสที่หมูใช่ไหม อ่า หลังจากนั้นเราจะมาปรุงกันนะคะ อันนี้คือเราใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไป ซีอิ๊วขาวนี่ก็กะประมาณเอาตามสัดส่วนที่ อ่า วัตถุดิบที่เรามีเนาะ อันนี้ก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยค่ะลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นรสดีนะคะ เป็นผงปรุงรส หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยกินหวานนะคะ คือถ้าไม่ใส่เลยมันก็ปลาแรมปลาแรมแต่ก็จะแบบชอบใส่นิดเดียวค่ะ เออ ให้ได้รสนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุกเคล้าผักทุกคน โคเรโคเรคนๆค่ะ คลุกเคล้าให้มันแบบผักสลบนะคะ ให้ผักมันสลดนะคะ ให้มันสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดเลยค่ะ ผัดผักทุกคนดูสีมันน่าทานมากมากเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วแบบ อันนี้คือไม่กินกับข้าวเลยนะคะ กินผัดผักเล่นๆเพียวๆเลยค่ะทุกคน มันอร่อยนะคะ นี่นะคะ ผักมันสีเขียวน่าทานมากทุกคน เป็นผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ผักสีเขียวมีทั้งโปรตีนมีครบเลยค่ะทุกคน อ่า นี่นะคะ เราก็ผัดผัดนี้นะ ทุกคนมันคือแบบถ้าได้กลิ่นแล้วทุกคนจะได้แบบหอมมากค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมทุกคน อ่า เอาไปทำดูกันนะคะ ไป มันเป็นเมนูง่ายๆที่ทำง่ายและก็ทานง่ายนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานผักก็ไม่รู้นะ <laughs> เออ แต่อันเนี้ยชอบกินผักนะคะ ก็จะใส่ผักเยอะ คือแบบหมูนิดเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะทุกคนลองเอาไปทำดูเนาะ แล้วเอามาแชร์กันดูว่ามันอร่อยไหม